คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่จะเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้สายใยใจรักผูกพัน พระเยซูบังเกิดในรางยา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่จะเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้สายใยใจรักผูกพัน พระเยซูบังเกิดในรางยา พระเยซูบังเกิดในรางยา พระเยซูบังเกิดในรางยา
Let's sing Joy to the World.
อ๋อ
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven nature sing, and heaven nature sing, and heaven, heaven nature sing. Joy to the earth, the Savior reigns. Let men their souls employ. By fields and floods, rough hills and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat Repeat the sounding joy. He rules the world with truth and grace and makes the nation prove the glories of His righteousness and wonders of His love, and wonders of His love, and one and wonders of His love, and one and wonders of His love, and one and wonders of His love.
จากโครงการ
Yes
God Bless You นะครับเช้า
นะฮะ
สวัสดีครับ
วันนี้
แน่นอน
สวัสดีครับ
เราอยู่กับน้องแตงโม
สวัสดีครับ พี่แตงโม
แตงโม
ด้วย
ครับ
มาด้วยสวัสดี
นี่
แม่
ฮะ
พาโครงการนี้มาให้เราฟังด้วย
อ๋อ เขาอยากจะบอกจริงๆแตงโมอยากจะพูดก่อนเลยว่าความหมายของคริสต์มาสจริงๆเนี่ยมันคืออะไร
นะ เออ
ความหมายของคริสต์มาสจริงๆแล้วก็ไม่ใช่วันเกิดซานตาคลอสแต่อย่างใดนะคะ
ครับ
เป็น
ครับ
เออ
จริงๆแล้วเป็นวันที่โลกของเราเนี่ยได้รับของขวัญจากพระเจ้าคือส่งพระเยซูลงมาประสูติ
ครับ
อืม
ที่โลกโลกชั่วคราวของเราใบนี้เพื่อที่จะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับ
อืม
ครับ
เราทุกคนก็คือการไถ่บาปไถ่โทษแทนเราเพราะตัวเราเองเนี่ยไม่มีความสามารถพอที่จะไถ่บาปตัวเองให้สะอาดได้พระ
อืม
อืม
พระบุตรของพระเจ้าพระเยซูนั่นเองก็คือ
ครับ
ลงมาบังเกิดเพื่อตายแทนพวกเราทุกคน
อืม
นี่คือความหมายของคริสต์มาสคือการให้ที่แท้จริงแ
อ๋อ
ครับ
ต่ว่าพอด้วยยุคสมัยหรือว่าเรานำเทศกาล ประวัติของทางบ้านเขามามาบ้านเรามันกลายมันเลยกลายเป็น
อ่า อ่ามันกลายพันธุ์มันกลายพันธุ์
แลกของขวัญ
ฮะ
อ่าหรือ
แลก
อืม
ว่า
ของขวัญโดยที่ไม่รู้ความหมายที่แท้จริง
อ่าหรือไม่ก็เป็นเรื่องของแค่ซานตาคลอสมาให้ของขวัญอ่ย่างเดียวนะ
ใช นี่
ขาดหนวด
ครับ
โอ้โห
ขาดหนวดอะไรแบบนี้
ไม่แต่เราพูดถึงว่านี่หน่อยดีกว่า God Bless You นี่คือแก๊ง
ค่ะ
เออ
นี่คือยังไงแตงโม
นี่ไง
ก็เป็นโครงการ Blessing Day Blessing Day ก็คือพระเจ้าอวยพรนะคะโครงการนี้ก็คือเราจะ
ครับ ครับ
คือคริสเตียนทั่วประเทศไทย
ครับ
ครับ
จะส่งความสุขให้ทุกคน
ครับ
ใช่ก็คือจะพบเจอเราได้ที่อโศกที่ที่ลาดพร้าวที่สีลมใช่ไหม
ครับ
อ่า
คะ
ฮะ
แล้วก็มีที่
ก็
หลายแห่งด้วยกัน
หลายแห่งแหละ
หลายแห่งหลายแห่ง
พบเจอเรา
หลายแห่งจะต้อง
อ่ะ
ได้ทั่วๆไปก็คือ
ไปร้องกันหลายที่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
นอกจากจะมีร้องเพลงแล้วก็สามารถไปพบเจอเราเพื่อรับของขวัญได้
อ๋อมีของมาแจกด้วย
คุณไปด้วยหรือเปล่าคุณไปคุณไปด้วยหรือเปล่า
ของโมเนี่ยจะต้องติดภารกิจของที่โบสถ์ค่ะ
อ่า
อ๋อคุณอยู่ที่โบสถ์
อ่าใช่
นะครับ
พาโตโน่ไปด้วยไหม
ไปค่ะ
นี่ไง
คุณโตโน่
อ้าว
คุณโตโน่เอาตอนนี้
ค่ะ
ก็
โตโน่ก็เป็นคริสเตียนแล้ว
เป็นตั้งแต่รับเชื่อตั้งแต่ก่อนแต่งค่ะ
ครับ
อ๋อก็คือก่อนก่อนก่อน
ใช่
อย่างนี้ก็ต้องเข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์หรือ
ก่อนก่อนแต่งงาน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เปล่าใช่ไหมฮะ
ว่าตอนแรกก่อนแต่งที่ WOODY ไปงานก็งงแหละว่าโตโน่เขาต้องเปลี่ยนหรือเปล่าเขาก็ convert ไปเรียบร้อย
ใช่ เปลี่ยน
อ๋อเหรอ
เออ convert คือปรับเปลี่ยนก็คือเข้าไปสู่
ความรักเขาเป็นยังไงคุณถามหน่อยสิ
แล้วทำไมคุณไม่ถามล่ะ
ก็นี่ไงถามเลยแล้วกันความรักเป็นยังไงพระเจ้าประทานให้หรือเปล่าหนู
ก็ พระเจ้าใช่ค่ะพระเจ้าพระเจ้าประทานให้จริงๆเพราะว่าเคย
นี่ไง
เออ
บอกพี่วู้ดดี้บอกว่ามันหายากอะสเป
อืม
ครับ
คโมมันคือแบบว่ามัน มันเยอะไปอะอะไรอย่างเงี้ยแต่พระเจ้า
จริงจริง
อ่า
ประทานให้ทั้งๆที่พี่โน่เองก็อายุน้อยกว่าแต่เป็นผู้นำมากกว่า
อืม
อืม
ก็มีทุกข้ออย่างที่เคยบอกพี่วู้ดดี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
น้อยคนที่จะมานับถือศาสนาเดียวกับเราแล้วมีเข็มทิศในทางเดียวกันแล้วก็เขาก็เชื่ออย่างสุดจิตสุดใจเหมือนกันก็ขอบคุณพระ
อืม
ฮะ
เจ้าค่ะ
หกเดือนแรกเนี่ยเป็นหกเดือนอันตรายนะมันเป็นการ
นี่ ครับ
อืม
ทดลองว่าคนเรามันจะใจแข็งอยู่กันได้ไหมคุณผ่านมาได้เนี่ยใช่ไหมใช่
ก็พระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้า
เออ
จริง
อวยพร
นะ
โมโมมั่นใจเลยว่าถ้าเราไม่มีพระเจ้า
เฮลแมรี่
อืม
องค์เดียวกันเนี่ย
จริง
ครับ
ไป
ไปไม่รอด
ไปไม่รอดแน่ๆ
แล้ววันที่มันล่อแร่สุดเลยทำไงอะวันที่แบบหนักสุดเลยทะเลาะกันเถียงกันแทบตายเลยทำยังไงแต่วิธีแก้คือ
ก็ พระคัมภีร์บอกไว้ว่า
ครับ
ความรักนั้นอดทนนานค่ะแล้วก็ทำคุณให้ไม่จดจำสิ่งผิดแล้วก็จดจำแต่สิ่งดีๆ
อืม อ่า
ต้องอภัยให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตาม
จริง จริง
เออ
ไบเบิลเลยค่ะตามคำสอนของพระเยซู
คิด คิดอยากจะมีลูกมีหลานบ้างไหมมีลูกเอาลูกก่อน
คิดคิดคิดก็จริงๆแล้ว plan ปีนี้แหละค่ะแต่ว่าพอมาเป็นฟรีแลนซ์
ฮะ
ฮะเดี๋ยวก่อน
เป็นฟรีเป็นฟรีแลนซ์แล้วนะคะไม่ว่าจะทำงานที่ไหนก็ได้ทุกที่เลย
ทุกช่องทุก
อ๋อทุกช่อง
ค่ะ
สังกัดได้หมดเลยเหรอ
เลย
ใช่เลยค่ะตอนนี้
ครับ อ๋
หมายถึงวันนี้จะ
ก็
อ
ดีดี
มาเล่นละครกับช่องไหนก็ได้แล้ว
จะมาเป็นพิธีกรที่ไหนก็ได
เอ้
นี่ไง
้
โอ้สุดยอดดีดี
ย
เออเอาง่ายๆคือตอนนี้คือคุณไม่จะเออเป็นฟรีแลนซ์
ก็เลยขยับไปเป็นอีกสักสามปีค่ะ
แต่แต่แต่คุมหรือเปล่าหรือไม่
คุมค่ะคุมไว้ห้าปีเลยค่ะ
เอาช่วงนี้คุม
อืม อีกคุมอีกห้าปี
ใช่คุมไว้นานแล้วค่ะก็คุมต่อไปก็ก็อีกสักสามปีกำลังดีค่ะตอนนี้ยังติดละครอยู่
แล้วก็แล้ว แล้วค่อยมีลูกอ๋
ใช่ค่ะ
อ๋อดี
อ๋อตอนนี้ติดละครของคุณเอ
อ แล้วไม่ต้อง
แล้วตอนนี้พูดภาษาอีสานได้ยังเอ่ย
สุภาชัย
ยัง
เพราะครั้งที่แล้วพี่โตโน่มาฮะ
เออ
สอนภาษาอีสานพี่แตงโม
คือเราถ่ายคลิปแต่แตงโมไง
เออ
ใช่
ใช่ป่ะแล้วแตงโม
ใช่
ฮะ
พูดอีสานตอนนี้ยังพูดอยู่ไหม
ตอนนี้ก็ พอพูดได้บ้างเป็นบางคำ
ว่าวได้ปะ
อ่า
ว่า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 ภาคกลางหรือว่าภาคภาคภาค
ว่าภาคอีสานสิ
อ๋อ
ว่าวอีสานสิครับโอ้
<laughs> ว่าบักกัน
ก็ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อย
ได้หน่อยนะ
เอาเอาขี่ให้ตาติอะไรอย่าง
อ่
นี่
เงี้ยเขาจะชอบว่าหนู
า
ถ้าแปลว่าอะไร
ว่าเอาขี้ทำตาเหรอทำไมมองไม่รู้จักเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นิด
อ่ะ
ดีครับ
นิดหน่อยหน่อยค่ะ
แต่นางสวยขึ้นนะ นางสวยขึ้นเยอะเลยแหละตอนเนี้ย
หมดไปเยอะ
หมอปี
<laughs> โอ้
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะแต่
จะถามผู้ชมทางบ้านไหม
เดี๋ยว
จริงๆนางกล้าพูด
ไปกรีดไปเลยมาไม่ไม่จะถามไงว่าไปทำเอาทำที่ไหนมา
นางก็ต้องถามนาง นางสวยขึ้น
หมดความรักไปเยอะแล้วก็ได้บุญได้พรจากพระเจ้าอะค่ะ
เออ อ่า
ถามผู้ชมทางบ้านดีกว่า
ก็
อ่า
สวยไหมครับ
อ่า
สวยแหมพอได้จักรยานฟรีตอบดีเลย
อ่า
นางสวยขึ้นจริงๆนางสวยขึ้นแล้วจะคิดจะซอฟลงไหมปีใหม่อ่ะ
ครับผม
ชอบลงนี่คืออะไรเหรอคะ
ปากเสียน้อยลงเงี้ยคิดไหม
อ๋อทั้ง
เฮ้ยเจ๊
ทำไมถามคำถามแรงจัง
เออ
นี่เดี๋ยว
ต้องถามอย่างนั้น
เลย
ชีวิตไม่อัปเดตเลยนะเราอะ
แรง
ตอนนี้ซอฟยัง
อ๋อ
ซ้อมมาเป็นปีแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ติดสนิทกับพระเจ้า
นี่ นี่ไง
เอาจริงๆนะ
พระเจ้าทำให้หนูเปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะ
ครึ่งปีที่ผ่านมายังถามเพื่อนๆเลยเฮ้ยทำไมมองเงียบอ๋อไม่ใช่
โมเงียบไปปะ
เออ
ไม่ใช่ข่าวเงียบนะแต่ทำไมถึง ดูใจเย็น
เออ
ดูนิ่งๆอะไรเงี้ยเหมือนคนที่ค้นพบสัจธรรมอะไรบางอย่างในชีวิต
ดูซอฟ แต่นางสวยขึ้นต้องยอมรับ
จริง
เออ
ปีหน้านางจะดังแล้ว
อุ้ย
ปีหน้านางจะดังจริงๆนางนาง
อ่า
อาเมนอาเมนอาเมน
สวยขึ้น นี่จริงๆ
อาเมนอาเมน
นี่คุณเป็นทั้งหมอดูเป็นทั้ง
อาเมน
อ้าว
เออ
พิธีกรเป็นได้ทุกอย่างเลยนะ
ก็ไม่ใช่ เวลาคนเวลาคนเพิ่งไปเที่ยวเชียงใหม่กับนางมา
เดี๋ยว ถ้า
เป็นไงเป็นไง
ถ้า
ไปทำอะไรกันมา
เล่าสิ
ฮะ
เป็นกขคเขาหรือเปล่า
เสียงดังสนั่นร้าน นี่รู้ไหมว่าเสียงดังสนั่นร้านจนเขาทวิตด่า
ด่ากันมา
จริงเหรอ
เออจริง
จริง
เขาเขาทวิตเตอร์ด่าว่าอะไรมา
จริง ว่าแบบประมาณว่าแบบเออเหมือนเสียงดังแล้วก็นิสัยไม่ดีกันอะไรอย่างเงี้ย
เออไปเชียงใหม่แล้วเสียงดังกันไปกันเยอะเกินไง
เมาดังใช่ไหมเมา
เออ
เออ
เรื่องอะไร
ก็เมาเธอมั้ง
อ่า
สรุปจริง ๆ แล้วปีนี้มี
แต่
plan จะไปเที่ยวไหน
plan ไม่ไปไหนค่ะ plan ก็เอ่อต่างคนต่างแยกย้ายกันทำงานค่ะ
อืม
อืมนะฮะ
นะครับ
ถ้าคุณตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันเหรอ แค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้ คุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าฮะ